สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ขอนำท่านผู้ชม มา พูดคุย และก็ชวนคิดในเรื่องของการปลูก ทุเรียน ที่ ภูมิภาคอีสานที่จังหวัดสุรินทร์ ครับซึ่ง การปลูกทุเรียน นั้นเป็น สิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยากในภูมิภาค นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับซึ่ง หลายๆคนนะครับต้องการที่จะปลูกแต่ก็ ผิดหวัง หลายรอบนะครับ สำหรับสวนนี้ก็ได้ทำการปลูก เมื่อปีที่ผ่านมาอย่างจริงจังก็คือลงไป ประมาณ100ต้น ซึ่งก็ได้มีต้นที่เป็นครูของสวนก็คือต้นนี้นะครับก็ ปลูก ปีนี้เป็น อย่างปีที่6ก็จะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับต้นอื่นๆครับสำหรับ การ ปลูกทุเรียนนั้นก็มีปัญหาและอุปสรรคนะครับจึงได้ตั้งหัวข้อเรื่องเอาไว้ว่าการปลูกทุเรียน ภาคอีสานจาก หัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับ การปลูก ที่จังหวัดสุรินทร์นี้ก็จะมีปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ จะเป็นเรื่องของดินนะครับดินซึ่ง เป็นดินที่ อาจจะ ไม่เหมาะสม เหมือนกับภูมิภาคอย่างเช่นทางภาคตะวันออกหรือว่าทางพี่น้องจากทางภาคใต้ ซึ่งก็จะมีความเหมาะสมในการปลูกทุเรียนรวมทั้งสภาพอากาศ แต่เราก็ใช้วิธีการ ปรับปรุงดินก็ เกิดจากการศึกษาว่าทุเรียนนั้น หากินบนภาคพื้นดินนะครับดังนั้นเราก็ ปรับปรุงดินเอานะครับ เดิมที่ เคยปลูกนะครับในบริเวณตรงนี้นะครับ เขาเกิดได้ประมาณ2ปีเขาก็จะตายนะครับตอนนั้นก็เปิด ปลูกตามมีตามเกิดนะครับปลูกแล้วก็ รดน้ำนะครับโดยไม่ได้ใช้ ไตโคเดอร์มานะครับเขา ก็ตายนะครับ ปลูกไว้8ต้นตอนนั้นตาย เหลืออยู่3ต้นนะครับที่ มีอยู่ นี่ก็คือเป็นปัญหาและอุปสรรคที่กำลังเจอตอนนี้นะครับซึ่ง ทุเรียนเขาก็จะเริ่มตายมาจากยอดนะครับ ตายจากยอดนี่ก็ น่าเสียดายก็เลยเอาไว้อยู่ก็ฟื้นฟูโดยการ ใช้ไตโคเดอร์มานะครับใช้ไตโคเดอร์มารด ทั้งใบแล้วก็ที่โคนต้น นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กก็อาจจะขุดออกแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อันนี้ก็จะลองฟื้นฟูดูนะครับ ซึ่งต้นลักษณะนี้ เคยเกิดขึ้นที่สวนนี้แล้วก็ ใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ ทำให้เขาฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวจะ นำท่านผู้ชมไปชมนะครับ เดี๋ยวเดิน ดูไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ การปลูกทุเรียนนะครับ ก็จะมี หลายๆคนนะครับ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า <laughs> ปลูกแล้ว ก็ตายนะครับ หรือบางคนก็ บอกว่าตรงนี้น้ำอาจจะท่วม นะครับ หรือลมอาจจะแรงเกินไปนะครับ ไม่เหมาะสมในการปลูก แต่ว่า ด้วยหัวใจที่เราไม่ยอมแพ้นะครับ เมื่อเรา ปรารถนาที่จะปลูกก็หาวิธีการนี่ก็ ใช้หลักอิทธิบาท4นะครับ มีความรักความพอใจแล้วก็ มีความเพียรแล้วก็มีจิตที่จะ ขวนขวายหาความรู้อยู่เสมอนะครับ ก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จสำหรับต้นนี้นี่ เขาไม่สวยก็เลยขุดออกแล้วก็ทำการเอาต้นใหม่มาปลูกแทนนะครับ เพื่อให้เป็นไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้เขาก็มีทิศทางที่ดีนะครับ ครับตอนนี้ก็ ผ่านมา6 เดือนก็ สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ต้นที่ เราได้ฟื้นฟู อันนี้ก็จะมีเงาะนะครับ ปลูกผสมนะครับ เงาะนี่ก็เป็น ผลไม้ อันดับ รองลงมาที่ชาวสวนคิดถึงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกทุเรียนก่อน แต่พอปลูกเงาะเข้าไปนี่ เขาสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก คาดว่า น่าจะได้ ทานผลเร็วๆนี้นะครับ น่าจะออกลูก ภายใน อีกไม่นานนี้นะครับ สวยงามมากทีเดียวสำหรับเงาะต้นนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมต้น อันนี้ก็ปลูกกระชายเอาไว้นะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ก็มี ปลูกกระชายแล้วก็ฟ้าทลายโจร สลับไปในสวนทุเรียนเราด้วยนะครับ นี่ก็คือต้นที่ได้ฟื้นฟูนะครับ หลังจาก ที่เขา มีความเหี่ยวเฉาแล้วก็ ใกล้จะ เรียกว่าใกล้จะเหี่ยวแห้งแล้วก็จะตายนะครับ เราก็ ใช้อย่างเดียวก็คือไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มารด ที่ใบแล้วก็ที่โคน ทำให้เขา ฟื้นขึ้นมาแล้วก็รอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สวยแล้วก็ ผ่านมา2 ปีนะครับสำหรับต้นนี้ ก็ไตรโคเดอร์มานั้นมี ความ พิเศษ มากๆนะครับที่มาช่วยทำให้ ต้นนี้ รอดแล้วนะครับ และก็เจริญเติบโตเป็นอย่างดีนะครับ ก็ยังมีปัญหาอีกก็คือในเรื่องของแมลงนะครับ ซึ่ง ก็พยายามที่จะใช้ในระบบแบบอินทรีย์นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ก็จะมี แมลงแปลกๆเข้ามานะครับ ส่วนที่เป็นตัวดำๆก็จะ เขาจะกัดกินใบนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ กินเฉพาะใบ แต่ว่าจะมี ตัวที่ เข้ามาใหม่ ฟันเขาจะแหลมคมมากดังนั้นก็จะ คงจะ ลองใช้อินทรีย์ดูก่อนนะครับ เป็นการ ทดลองดูว่า ก็จะพยายามดูแล้วก็รักษาเขาให้ดีนะครับ ตัวนั้นจะฟันแหลมคมมาก เดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ พาไปดูที่เขากัดนะครับ พอดีมาเจอก็เลย จัดการนะครับ ก็ เป็น ตอนนี้ก็เป็นกิ่งใหญ่ก็เลยอยากจะดามเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งเล็ก รองลงมาก็อาจจะตัดออกนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่เขามากัดนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาของน่าจะเป็นปัญหาของชาวสวนทุเรียนนะครับ ก็จะมีแมลง ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ มีฟันที่แหลมคมมากนะครับ มากัดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ด้วย ความรักที่เราจะปลูกด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับ เขาบอกว่า ลงเฮือนแล้ว อย่ากลับคืน ให้เขาด่า ตายขอให้ตายหน้าพุ่น เขาสิย่องเจ้าว่าหาญ หมายความว่าเมื่อลงมือทำ ก็ทำให้ประสบผลสำเร็จ เมื่อลงจากบ้านไป ทำงานก็ไม่กลับมาให้ คนเขาดูถูกนะครับ แล้วก็ทำแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จ การลงมือปลูก ทุเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็พยายามพิจารณาแล้วก็หาเหตุผลเอาใจใส่เขาอยู่เสมอ น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีความสุข ในการทำเกษตรครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ